เรามาดูแบบฝึกหัด 6.9 กันนะคะ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การหารนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ หาคำตอบ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันนะคะ 8 หารจำนวนใดนะคะ ได้เท่ากับ 2 นะคะ ซึ่งเนื่องจาก 2 คูณ 4 เท่ากับ 8 นะคะ ดังนั้น 8 หาร 4 ก็จะเท่ากับ 2 นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 นะคะ 12 หารจำนวนใดได้เท่ากับ 6 นะคะ เนื่องจากว่า 6 นะคะ คูณ 2 เท่ากับ 12 นะคะ ดังนั้น 12 หาร 2 จึงเท่ากับ 6 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ 15 หารจำนวนใดได้เท่ากับ 5 นะคะ เนื่องจาก 5 นะคะ คูณกับ 3 เท่ากับ 15 นะคะ ดังนั้น 15 หาร 3 ก็จะเท่ากับ 5 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 18 หารจำนวนใดได้เท่ากับ 2 นะคะ เนื่องจาก 2 นะคะ คูณ 9 เท่ากับ 18 นะคะ ดังนั้น 18 หาร 9 ก็จะเท่ากับ 2 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ 20 หารจำนวนใดได้เท่ากับ 4 นะคะ เนื่องจาก 4 นะคะ คูณกับ 5 นะคะ เท่ากับ 20 นะคะ ดังนั้น 20 หาร 5 เท่ากับ 4 นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ 24 หารจำนวนใดได้เท่ากับ 3 นะคะ เนื่องจาก 3 คูณ 8 เท่ากับ 24 นะคะ ดังนั้น 24 หาร 8 ก็จะเท่ากับ 3 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 7 กันนะคะ 56 หารจำนวนใดได้เท่ากับ 8 นะคะ เนื่องจาก 8 คูณ 7 เท่ากับ 56 นะคะ ดังนั้น 56 หาร 7 ก็จะได้เท่ากับ 8 นะคะ ต่อไปข้อ 8 นะคะ 36 หารจำนวนใดได้เท่ากับ 6 นะคะ เนื่องจาก 6 คูณ 6 เท่ากับ 36 นะคะ ดังนั้น 36 หาร 6 ก็จะเท่ากับ 6 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 นะคะ หาคำตอบ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 นะคะจำนวนใดหาร 3 เท่ากับ 2 นะคะ เนื่องจาก 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 นะคะ ดังนั้น 6 หาร 3 ก็จะเท่ากับ 2 นะคะ เรามาดูข้อที่ 2 นะคะจำนวนใดหาร 2 เท่ากับ 8 นะคะ เนื่องจาก 2 คูณ 8 เท่ากับ 16 นะคะ ดังนั้น 16 หาร 2 ก็จะเท่ากับ 8 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ จำนวนใดหาร 3 เท่ากับ 7 นะคะ เนื่องจาก 3 คูณ 7 เท่ากับ 21 นะคะ ดังนั้น 21 หาร 3 ก็เท่ากับ 7 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ จำนวนใดหาร 6 เท่ากับ 9 นะคะ เนื่องจาก 6 คูณ 9 เท่ากับ 54 นะคะ ดังนั้น 54 หาร 6 ก็จะเท่ากับ 9 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ จำนวนใดหาร 8 เท่ากับ 7 นะคะ เนื่องจาก 8 คูณ 7 เท่ากับ 56 นะคะ ดังนั้น 56 หาร 8 ก็จะเท่ากับ 7 นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ จำนวนใดหาร 6 เท่ากับ 4 นะคะ เนื่องจาก 6 คูณ 4 เท่ากับ 24 นะคะ ดังนั้น 24 หาร 6 ก็จะเท่ากับ 4 นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ จำนวนใดหาร 8 เท่ากับ 6 นะคะ เนื่องจาก 8 คูณ 6 เท่ากับ 48 นะคะ ดังนั้น 48 หาร 8 เท่ากับ 6 นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ จำนวนใดหาร 5 เท่ากับ 9 นะคะ เนื่องจาก 5 คูณ 9 เท่ากับ 45 นะคะ ดังนั้น 45 นะคะ หาร 5 เท่ากับ 9 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ โยงเส้นจับคู่นะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 นะคะ จำนวนใดหาร 7 เท่ากับ 7 นะคะ หรือ 7 คูณ 7 เท่ากับ 49 นะคะ ซึ่งก็จะตรงกับข้อนี้นะคะ ต่อไปมาดูข้อ 2 นะคะ 14 หารจำนวนใดได้เท่ากับ 2 นะคะ หรือ 2 คูณจำนวนใดได้ 14 ซึ่งก็คือ 2 7 เท่ากับ 14 นะคะ ซึ่งก็จะตรงกับข้อนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ จำนวนใดหาร 4 เท่ากับ 5 นะคะ หรือ 4 คูณ 5 เท่ากับ 20 นะคะ ก็จะตรงกับข้อนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 30 หารจำนวนใดได้เท่ากับ 6 หรือ 6 คูณ 5 นะคะ เท่ากับ 30 นะคะ ซึ่งก็จะตรงกับข้อ นี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะจำนวนใดหาร 9 เท่ากับ 3 นะคะ หรือ 9 คูณ 3 เท่ากับ 27 นะคะ ซึ่งก็จะตรงกับข้อนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ 24 หารจำนวนใดได้เท่ากับ 6 หรือ 6 คูณ 4 นะคะ เท่ากับ 24 ซึ่งก็จะตรงกับข้อนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะจำนวนใดหาร 4 เท่ากับ 8 นะคะ หรือ 4 คูณ 8 เท่ากับ 32 นะคะ ซึ่งก็จะตรงกับข้อนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 8 นะคะ 72 หารจำนวนใดได้เท่ากับ 9 นะคะ หรือ 9 8 72 นะคะ ก็จะตรงกับข้อนี้นะคะ